ก็เริ่มขบวนแล้วครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับ ทุกวันก็เริ่มตักทรายแล้วครับ เนี่ยครับ เอาแบบรอๆคือคนครับเด้อ มานะอัน ตะวันรีดหน่อยรีดนิดนึงนะ โอเคครับเขียนเลยเขียนเลย ขั้นละ3ครับ เริ่มตักทรายแล้วครับ เดี๋ยวผมเห็นเขามาเขียนบิน ข้างในหมดแล้ว รถขี่ย่างตักเลยเบี้ยงรถเลย ไอ้บอกขั้นเขาให้ผมนะ ไอ้ บอกขั้นเขาให้ผมเนี่ยกลับหัวเลยมันถอยออกไปกลับหัวมาเลย เนี่ย คันละ3 คิวครับ เสียเตรียมเลี้ยวออกเลยนะครับ เลี้ยวออกข้าง ออกไปจอดหน้าถนนก็ได้ นี่ครับเดินตากให้เลยครับ ฮะ นี่ครับก็ขึ้นซ้ายครับ นี่ครับ หกล้อพ่วงกับมีได้อยู่นี่ อยู่ข้างใน หกล้อพ่วง ของเพิ่นของนายกเพิ่น160ครับ งานบุญโดยเฉพาะ เนี่ยก็ เตรียมก็จะ
คนละสาม คันละ3 คิว
แม่นครับ
บอกกันว่าเต็มข้อขั้นน่ะใส่ข้อมาน่ะ
<laughs> เนี่ยครับจัดเตรียมครับจัดเตรียม เดี๋ยวอุ้ยมากเลยตัวนี้ โอ้เทอร์โบครับเทอร์โบ สุดยอดครับจะไปเหยียบมาใส่ผมเนอะใส่ล่ะ
คันนี้บ่ออก
จัดเต็มครับล็อกกี้ครับหนุ่มล็อกกี้ เดี๋ยวขั้นนี่ถอยเข้าไปข้างในได้บัน วันไหนก็ถอยมาหันเกียบออกเลย เตะเลยเจ้าของรถ เตะเจ้าของรถขั้นนี้ เตะล่ะ นี่สิ ขั้นนี้ออกไปก็ถอยมาหาเราเลย หาตะวันเลย แมน ขับมอเตอร์ไซค์
เบิกย้ำว่าเอาคิว จ่ายเงินน้ำผู้ใด
ใจข้างในเลยครับยางเขาไปข้างใน
ใส่ดำกันแม่นบ่
ขับ3 คิวไว้ทุกขั้นเลย
เสีย ต้องเสียได้บัตรไม่มีร่วมกัน
เพราะว่าเขามีเงินทอนอยู่หมดแล้วนะ บอกเขาเขียนบินการเงินทอนไว้แล้ว บอกแล้วออกเนี่ยบอกไอ้เจ้าออกเนี่ย เดี๋ยวรถสิถอยเขา เดี๋ยวเราก็ลงน้องให้มึงยังไง เมื่อนั้นลงน้องแล้ว200
มาจะสีเขียว
เนี่ยเสียสีเกตครับเสียโมนครับ บลาสาวเจนมานำ
ว่าเขาอยู่เขาคือผมมาบ่
จากติดงานว่าสิพาน้องเฮ็ดแกงเสียงเลย
มาแวะอยู่บ้านดุง โอ้โหมาตีตีห่อหนึ่ง ตีห้า
กินข้าวแล้วบ่
กินครับ กินกาแฟ
เดี๋ยวยังไปกินอยู่วัดอีก
โอ้กระจกไม้แนมหยากครับวะ
นาน ปานนั้นว่าบ่ยกเหล็กมันสั่นมันสั่นโอ้เสีย
แนมหยากครับ
ครับ
มันเพื่อนโอ้ยว่ะ
ไปไปถอยถอย ครับก็ ตักกำลังตักหินตักทรายครับ เดี๋ยวไปหาเสียจวดก่อนครับเดี๋ยวไปดูเขาเขียนบินก่อนแป๊บนึง ดีครับไปวัด
ถอยหลังก็ไปบ่
แม่นครับไป
ถอยหลังก็ไปต้อนน้องเขาหรือว่าถอยก็ไปเอาเลย
ให้ขั้นนี้ออกก่อนก็ได้ขั้นลอยสิหาออกไอ้กับเขาเลย ครับมาถึงแล้วครับเสียจวดครับเสียจวด เสียจวดครับ ถอยหลังเขาไปเอาได้ถอยหลังให้ลอยสิหาออกก่อนก็ได้ ไอ้ยังถอยเขาไป เนี่ยครับก็เสียจวดก็มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ เลยดีไหมนะ ตัวรอตัวรอ เสียปิ๊กครับเสียปิ๊ก สามท่าเนี่ยสามท่า นี่ครับก็กำลังใส่หินใส่ทรายครับ ตะวัน นี่ครับ เจอุยครับมาถึงแล้วครับ ทีมงานสารคาม ทีมงานสารคามครับ กำลังใส่ทรายครับ
เราอยู่มาหาไม้ทั้งไหน
เนี่ย เว้ย เอียงก็ครับป้าเอียงก็ เนี่ยครับ
รถจังไหนมาบุกยีใหญ่แท้
เนี่ยครับเสี่ยท็อปครับเสี่ยอุ้ย
ใช่ครับ นายกไง นายกชอบ
นายกสอบ
โอ้
เนี่ยครับ หม้อใหญ่ครับ ต้มไก่ เสี่ยอุ้ยมีหอดเป็ดกับไก่เลยมื้อนี้ อันหนูหน้าผ้าโฉกไปจับเอา
ไม่ใช่อย่างนี้ฉันเป็นเป็ด
เป็นเป็ดอีกแล้ว
ไม่อยากได้ดอกบัว
มีแต่ขี้ดินทรายแล้วนี่ ครับ นี่ ได้ใหญ่เพิ่ม สุดยอดครับ
ขอเต็มๆเลยมาเอาบุญหลาย
มาบุญหลายๆเอ๊ะน้องไอ้ว่าท่านสอดอยู่ด้วยครับ
ๆอันนี้แค่นี้นะอันนั้นเต็ม
ไอ้รอบ
ตักกันวันได้ยัดใส่นี่ล่ะมันตักใส่เลย
ตัดใส่รถ
พ่อ
น้องไอ้ท่านสอดอยู่ด้วยครับ
ไหน
น้องฝน
นี่แหละอ๋อ
โอ้ยท่านสอดอยู่
ไก่ได้อยู่ไก่ได้อยู่บน
เฮ้ยอุบลใส่มาบ้านเต็มบ้านนู่น เนี่ยก็เสียท็อปเสี่ยอุ้ยครับ กำลังใจค่าทรายครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ